มานั่งล้อมวงมานั่งล้อมวงเชิญฟังสิ เชิญฟังสิครูมีนิทานจะเล่าให้ฟังครูมีนิทานจะเล่าให้ฟัง ฟังดีดี ฟังดีดี สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพี่นกฮูกนะคะมีนิทานสนุกสนุกมาฝากเด็กๆกันอีกแล้วค่ะแต่นิทานวันนี้นะคะจะเป็นนิทาน เล่าไปแล้วก็วาดไปค่ะเด็กๆใครอยากฟังบ้างเอ่ยยกมือขึ้นค่ะ โอ้โห เด็กๆอยากฟังกันทุกคนเลยใครอยากฟังยิ้มหวานๆเลยค่ะ โอเคค่ะงั้นเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะณป่าแห่งหนึ่ง มีขนมปังชิ้นใหญ่ วางอยู่บนพื้น ไม่มีใครเห็นขนมปังชิ้นนี้เลย ทันใดนั้นเอง มีมดตัวหนึ่งเดินผ่านมา เห็นขนมปัง ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห ขนมปังชิ้นใหญ่จังเลย ท่าทางจะอร่อยแน่ๆเลยเราเอาขนมปังชิ้นนี้กลับไปที่รังของเราดีกว่า แต่ ขนมปังชิ้นใหญ่จังเลยเราแบกไปไว้ไม่ไหวแน่ๆเลยเราไปเรียกเพื่อนๆมาช่วยแบกกันดีกว่า ว่าแล้วเจ้ามดก็ไปตามเพื่อนๆมาอีก นะคะ เพื่อนๆก็พากันมาช่วย แบกขนมปัง เพื่อนมด เด็กๆช่วยกันนับดูสิว่ามีมดทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว มดทั้ง8ตัวก็พากันแบกเจ้าขนมปังก้อนใหญ่ก้อนนี้เดินทางกลับไปที่รังของตัวเอง ขณะที่เจ้ามดกำลังแบกเจ้าขนมปังไปนั่นเองระหว่างทางก็ได้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ฟ้าร้องเสียงดัง ทั่วทั้งผืนป่ามืดมิดไปหมด เจ้ามดตัวที่หนึ่งก็พูดว่า โอ้แย่แล้ว ฟ้าผ่าลงมา ฟ้าผ่าลงมาดัง คลื่น เจ้ามดทั้ง8ตัวตกใจ ทำยังไงดีล่ะ เรามองไม่เห็นทางเลย เจ้ามดตัวที่สองก็เลยบอกว่า งั้นเราเอาไฟฉายไปวางไว้บนขนมปังกันดีกว่า เจ้ามดตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5และตัวที่6ก็พากันเอาไฟฉายไปวางไว้บนขนมปัง แล้วก็ช่วยกันเปิด ไฟ ให้สว่าง โอ้โห มดตัวที่7กับตัวที่8บอกว่า สว่างแล้ว งั้นเราเดินทางกันไปที่รังดีกว่า ว่าแล้วเจ้ามดทั้ง8ตัวก็พากันแบกขนมปังชิ้นนี้กลับไปที่รังของตัวเอง เมื่อถึงรัง ราชินีมด กับราชามดก็ยืนรออยู่ ได้เห็นขนมปังก็ดีใจมาก บอกว่า โอ้ เจ้ามด ขนมปังน่ากินมากเลย แต่ว่าเรามีโดนัทอีก2ชิ้นใหญ่ๆเลย เราจะให้รางวัลนะ ว่าแล้ว ราชินีมดกับราชามดก็ให้โดนัทแก่เจ้ามด อีก2ชิ้นค่ะ ชิ้นที่1ชิ้นที่2เจ้ามดทั้ง8ตัวมีความสุขมาก แล้วก็พากันกินขนมปังและโดนัทกันอย่างมีความสุขค่ะเด็กๆ นิทานก็จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆมองไปที่กระดานวาดรูปเลยค่ะ ดูซิว่านิทานเล่าไปวาดไป กลายเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปอะไรนะคะ รูปปูนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยตบมือให้เด็กๆหน่อย เด็กๆวาดปูเป็นไหมเอ่ย ถ้าใครวาดเป็นนะคะ ลองวาดดูนะคะ แล้วส่งผลงานมาให้ครูตุ๊กชมทางไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ครูตุ๊กกับพี่นกฮูกไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ